สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Boyder นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับสเกลการกระพริบการเคลื่อนไหวของหน้าจอนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ มันจะเป็นการปรับสเกลที่ละเอียดมากกว่าการที่เราเข้าไปปิดภาพเคลื่อนไหวในโหมดนักพัฒนานะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่เราเข้าไปแก้ไขในโหมดนักพัฒนาก็คือการปิดภาพเคลื่อนไหว การปิดระยะเวลาในการเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหวนะแต่ว่าการใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ มันจะทำได้ละเอียดนะฮะมากกว่าการที่เราเข้าไปปิดโหมดภาพเคลื่อนไหวในโหมดนักพัฒนานะครับ ซึ่งก่อนชมคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวิธีการนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับ ครับมาดูวิธีการกันนะครับสำหรับแอปที่ผมจะแนะนำในการปรับสเกลของหน้าจอวันนี้นะครับ จะใช้เป็นแอปที่ชื่อว่านะครับ System UI Tuner นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันในการปรับสเกลของหน้าจอภาพความเคลื่อนไหวนะครับ ภาพความกระพริบให้มันมีความละเอียดนะครับก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ก็คือ SY นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับอ่ะเราติ๊กเข้าไปนะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งเหมือนการติดตั้งแอปปกติทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักนะฮะให้มันดาวน์โหลดก่อน อ่ะนะครับเมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ เมื่อเปิดเข้ามาในแอปนะครับ ตรงนี้มันจะไม่สามารถที่จะเลื่อนไปในแถบเมนูด้านหลังได้นะครับ ซึ่งแอปนี้นะครับ เราจะต้องใช้ตัว Fastboot ในการอนุญาตสิทธิ์ในการลงแอปนะครับ อันนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากที่โหลดแอปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เสียบสายชาร์จนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่อง นะฮะแล้วก็ ติ๊กนะครับ โอนถ่ายข้อมูลไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องเข้าไปในโหมดนักพัฒนานะครับ เพื่อที่จะไปเปิดสิทธิ์ในการลงแอปผ่าน USB นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ที่โหมดนักพัฒนานะฮะอันแรกนะครับปลดล็อก OEM นะครับ อันนี้ ติ๊กเปิดนะครับ เปิดการใช้งานนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาเจอการแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ กดเปิดนะฮะแล้วก็รออ่านคำเตือนก่อนนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นข้อความยอมรับนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็ติดตั้งผ่าน USB นะครับ และอันสุดท้ายนะครับ แก้ไขข้อบกพร่องผ่าน USB นะครับ รอตรงนี้นะครับ อ่ะกดถัดไปนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นคำเตือนอีกนะฮะรอตรงนี้ให้มันขึ้น อ่ะกดถัดไปแล้วก็รอคำว่ายอมรับนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับในการเปิดสิทธิ์ในโหมดนักพัฒนาให้เราสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันผ่านสาย USB ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Fastboot นะฮะอันนี้ในคลิปที่แล้วผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ วิธีการโหลดยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปวางในใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เปิดตัว Fastboot ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งในการเชื่อมต่อตัว Fastboot กับ มือถือของเรานะครับ โดยใช้คำสั่ง adb device นะครับ vices นะครับ enter นะครับ ยังไม่เชื่อมต่อนะครับ adb นะครับ d โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเชื่อม มือถือของเรานะครับ สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับ Fastboot ได้แล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นโค้ดรหัสตัวเลขของตัวเครื่องขึ้นมาให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ปิดตัว Fastboot ออกไปนะครับ แล้วก็เปิด Fastboot ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับมันจะมีคำสั่งในการที่จะไปอนุญาตให้ แอปเนี่ยทำงานนะครับ มันจะมีอยู่ 3 คำสั่งนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้ 3 คำสั่งนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาไปวางไว้ในใต้คลิปนะครับ เราก็ต้องก๊อปคำสั่งทีละแถวนะครับ ซึ่ง ผมแนะนำพวกเรานะครับ ให้เอาก๊อปคำสั่งทั้งหมดเนี่ยไปวางไว้ใน New Text ของตัวเองก่อนนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ ก็ก๊อปคำสั่งที่ผมพิมพ์ไว้ในใต้คลิปนะครับ ก็ก๊อปไปนะครับ แล้วก็ไปคลิกขวาในหน้าจอเดสก์ท็อปของเรานะครับ เปิดที่ New นะฮะ แล้วก็ ติ๊กตรง New Document นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ก๊อปตรงนี้ไปวางที่ New Text ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ก๊อปคำสั่งแรกนะครับ ก็คือแถวบนนะครับ Copy นะฮะ มาวางใน Fastboot นะครับ วางแล้วก็ Enter นะครับ เสร็จนะครับ แล้วก็คำสั่งที่2นะครับ นั่นก็คือแถวถัดมานะครับ Copy นะครับ ลาก Copy นะครับ Ctrl C วางใน Fastboot กด Enter นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อีกรอบหนึ่งคำสั่งที่ 3 Copy นะครับ แล้วก็วางใน Fastboot Enter นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยในการใช้คำสั่งนะครับ ทั้ง 3 อันในการเปิดนะครับ ให้ตัวSystem Tuner ทำงานนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ Tuner สามารถใช้งานได้ยังหลังจากที่ วางคำสั่ง 3 อันนี้แล้วนะครับ ก็ปิดไปได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้แอปที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ อันนี้ก็ถือว่าแอปนี้สามารถใช้งานได้แล้ว ให้เรามาแก้ไขตรงนี้นะครับ UI นะครับ เมื่อปกตินะครับ โหมดนักพัฒนาเราจะปิดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ตรงนี้การภาพเคลื่อนไหวต่างๆ มันก็จะถือว่าเป็นศูนย์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า ถ้าภาพความเคลื่อนไหวเป็นศูนย์นะครับ มันจะ มีความแตกต่างกับการที่เราจะแก้ไขจาก Tuner ยังไงนะฮะดูผมให้ดูตรงนี้นะครับ วิธีการโหลดนะครับ การปรับ ความเคลื่อนไหวนะฮะ มันเหมือนจะรอให้ทุกอย่างมันครบสมบูรณ์แล้วมันถึงโชว์ขึ้นมาในหน้าจอนะครับ ลองดูอีกทีนะฮะ เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะรอให้มันครบทุกอย่างแล้วมันค่อยๆโชว์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าการที่เข้ามาแก้ไขสเกลในแอปนี้นะครับ เราจะสามารถที่จะปรับได้ใกล้เคียงกับการปิด นะครับ ก็คือ 0.001 นะครับ นั่นก็คือ1ส่วนด้วย100นะครับ ก็มาแก้ไขตรงนี้นะฮะทั้ง 3 อันเลย กดติ๊กขึ้นนะครับ กดติ๊กขึ้น 1 ครั้งนะฮะแล้วก็กดตกลง นะครับ แค่นี้นะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะครับ ของการปิดกับการเปิดสเกลที่ 0.01 นะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้การโหลด นะครับ การโหลดนะครับ การ refresh หน้าจอเนี่ยมันจะลักษณะของการกระพริบที่ถี่นะครับ มากกว่าการปิดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการลงแอปนะครับ เมื่อกี้นี้ผมให้ดูความแตกต่าง แล้วนะครับ ระหว่างการปิดกับ การเปิดสเกลที่ 0.01 นะครับ มันจะมีความแตกต่างในเรื่องของการ refresh หน้าจอนะครับ ซึ่ง แอป Line Man Rider ของเราเนี่ยวิธีการทำงานหรือว่าการแสดงผลของตัวแอปเองเนี่ยมันคือการโชว์ของ Pop Up นะครับ นั่นก็คือว่าจุดไหนที่มันต้องการที่ให้โชว์เนี่ยแล้วเราจะไปรอเหมือนถ้าเราปิดเนี่ยมันคือเราต้องรอให้ทุกอย่างของหน้าจอมันครบ แล้วมันแสดงผลขึ้นมาพร้อมกัน มันอาจจะช้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นเกือบปิดนะครับ เกือบปิดนั้นแสดงว่าจุดที่ Pop up ที่มันจะโชว์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มรับงาน ปุ่มยืนยันการรับงานนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาก่อน อย่างที่เรารู้ๆกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ถ้าเครื่องไหนที่เห็นปุ่มรับงานนี้ ปุ่มรับงานขึ้นมาได้เร็วกว่านะครับ โอกาสที่เราจะได้รับงานนั้น แล้วก็ได้งานนั้นนะครับ ในการส่งอาหารก็จะเป็นของเรานะครับสำหรับวิธีการลงนะครับในการปรับสเกล ภาพเคลื่อนไหวหน้าจอนะครับ โดยแอปพลิเคชัน System UI Tuner นะครับ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ